ความตายที่มองไม่เห็นของพญาแร้ง นักทำความสะอาดธรรมชาติ ราชาพญาแร้งวัยฉกรรจ์ บินสำรวจอาณาเขตเหนือป่าห้วยขาแข้งด้วยสายตาอันแหลมคมของนักล่า ซากสัตว์คืออาหารแห่งราชวงศ์ แผ่นดินนี้เริ่มเหือดแห้ง ฤดูแล้งยาวนาน ซากสัตว์ลดลง ไฟป่าลุกโชน ราชาตัดสินใจอพยพเพื่อหาอาหารในดินแดนมนุษย์ ต้องบินไปแม้รู้ว่าอันตราย นี่ไม่ใช่อาหาร นี่คือยาพิษ ราชาเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันจากการบริโภคซากวัวที่ได้รับยาต้านการอักเสบไดโคลฟีแนคมาก่อน ลมหายใจสุดท้ายของราชาจงเป็นเสียงร้องให้โลกตื่น พญาแร้งทำหน้าที่ในการกำจัดซากสัตว์ พวกเขามีความพิเศษเฉพาะตัวในการย่อยสลายเชื้อโรคที่อยู่ในซากสัตว์ จึงช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับสัตว์ป่าในธรรมชาติ ตลอดจนช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศและการปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพในระยะยาว ร่วมสนับสนุนการเพาะเลี้ยงและปล่อยพญาแร้งกลับสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่ปลอดภัย